บ่ได้เด้ออีนี่ หยุดสวยบ่ได้ เพราะว่าเกิดมามีแต่ความสวย สิมาให้หยุดนี่เครื่องแต่งตัวก็เอามาพร้อม บ่ได้
ยายอุ๋ม มาเฮ็ดเวียกเถอะแหม
บ้า ข้อยแต่งตัวบ่ทันแล้วแหม เฮ้
เจ้าบ่อยากอายเพิ่นดื้อ
ย ข้อยทาลิปสติกคราวเดียว
เฮ็ดงานรายวันเด้
เฮ้ย รายวันตัวหนึ่งอู้ได้ เจ้าก็เลยเนาะ
เจ้าสิมาอู้เพิ่นติเดี๋ยวเนี่ย หือ
อือ อู้แน่เฮ็ดแน่นั่นตั่ว
นี่มา ลงไปเฮ็ดเวียกเพิ่นเฮ็ดหลายแล้ว
อื้อ เขา ก็จักแม่นฟ้าวอิหยัง
เจ้าบ่อยากอายเพิ่นดื้อ
เฮ้ย
พู้นน่ะเงินเพิ่นเฮ็ด
บ่แม่นงานเหมาเดะ เจ้าก็รู้ตั่ว
ข้อยเข้าใจอยู่ดอกว่าบ่แม่นงานเหมางานรายวันแต่ว่าเพิ่นจ้างมื้อละสี่ร้อย
สี่ร้อยข้อยก็ได้ส่ำเพิ่นเดะ เพิ่นจ้างสี่ร้อยเพิ่น เราก็ได้สี่ร้อยคือกันเดะล่ะ เฮ้ย อันนี้มันแล้วแต่หัวเราเดะ หัวดีผู้ใด
เถ้าแก่ อั่นยายนี่บ่เฮ็ดเวียก
ว้าย
นั่น
เท่านี้แหม โอ๊ย ไปบอกเพิ่นเฮ็ดหยัง มื้อนี้มึงนอนนอกโลด มึงเป็นคนจั่งซี้ มึงนอนนอกมึงต้องเข้าไปนอนนำกูเด้อ
เจ้าเว้าจั่งซั้นข้อยอยากอายเพิ่น
ไปอยากอายเฮ็ดหยัง หัวเราอยู่แต่หัวเราตั่ว
เขาสิว่ามานำกันผัวเมีย
คันงานเหมานี่ข้อยเฮ็ดได้บักหลายเลยเดะ ส่ำข้อยคันเหมานี่ข้อยแล้วแป๊บเดียวส่ำนี้ อันนี้งานรายวันเราก็ต้องหัวดีตั่ว เออ พ่อใหญ่นี่แหม
มันบ่แม่นดอก เจ้าอย่าว่าเฮ็ดจั่งซั้น
โอ๊ย
ต่อไปเขาสิบ่จ้างเจ้าเดะ
บ่จ้างจั่งใด หาคนงานนี่ยากเด้อซุมื้อนี้ หาแบบข้อยหายากอยู่เด้อ
หะ
หาแบบข้อยนี่หายากอยู่เด้อ
หาแบบเจ้าหายาก
หายากอยู่แหล้ว บ่ได้หาได้ง่ายง่ายเดะ คนมั่นคนขยันปานนี้
มื้อแลงเพิ่นสิว่าจั่งใดน้อเจ้าของเพิ่นนี่น้อ
เฮ้ย จั่งซี้ เฮ็ดฟ้าวหลายเพิ่นสิแล้วไวเพิ่นสิบ่จ้างมื้ออื่น จะพากันฟ้าวหลายเด้อ มื้ออื่นเพิ่นสิบ่จ้างเราเดะ เออ เออ เอาหลายหลายมื้อแหน่แหม
อีไปเว้าอิหยัง
เอ้า บ่เว้าจั่งใดมื้ออื่นเราก็ได้มาอีก มื้อฮื้อเราก็ได้มาอีก เราก็สิได้หลายมื้อบาทตั่วเฒ่า
ได้หลายบาทอยู่ แต่ว่าเจ้านั่นติ มันสิบ่คุ้มเพิ่น
เอ้าว้าย คันเพิ่นเหมาเพิ่นก็บอกให้เพิ่นเหมา ที่แรกเพิ่นบ่เหมาเดะ เพิ่นรายวันเพิ่นก็จั่งซี้แหละ จ่งไว้ท่าเฮ็ดอีกจักสองสามมื้อแหน่เด้อเราเนี่ย จะฟ้าวหลายเด้อ
เจ้ารู้บ่
เออ
อั่น
เฮ้ย
เงินมื้อนี้ข้อยเอาเบิดเด้อ
บ้า มึงซั้งสิมาเอาเบิดแท้
เว้าแล้วเจ้าเฮ็ดขี้คร้านไปหนิ
บักห่านี่
เฮ้ย คร้านหลาย
ป๊า ด กูสิให้มึงเด้อ
เงิน
กูเอาเบิดแล้ว ไปเอาเงินนำเถ้าแก่ก่อนเว้าแล้ว
เอาจั่งใดเวียกบ่เฮ็ด
บ่ บ่แม่นห้าโมงแล้วติ
หือ
<laughs> ห้าโมงแล้วมั้ง บ่แม่นพอเลิกแล้วติ
อยากอาย